หนีผมไปไหนคุณพยายามหนีใช่ไหมคุณหนีความจริงใช่ไหมคุณเป็นใคร คุณยืนทำหน้าซีดทำไมผมไม่เข้าใจ ผมแถลงเรื่องโครงการ3โครงการ8สี่แยกมหาสวรรค์ปี 2542 เขาจะเสร็จเขาสร้างสะพานทางด่วนปัญหาจราจรเป็นเปี้ยวหัวแตกของสังคมชาวกรุงเทพผมแถลงกี่ครั้งกี่หน คุณไม่เข้าใจแล้วคุณยังทำการลากาสังผมแถลงหลายครั้งหลายหนเพราะว่าทำไมเหรอ มันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมโครงการเขาย่อยยับใช่ไหมคุณผ่อนรถให้56ไฟแนนซ์ถ้า56ไฟแนนซ์ลองคุณจะว่ายังไง หาที่โอนได้ไหม
โอ้ย
บริษัท56ไฟแนนซ์ถ้าว่าเขาแจ้งคุณผ่อนรถมาช่วงนานใส่18 เดือนถ้าว่าคุณสร้างไม่ได้แล้วคุณคิดยังไงเหรอ คุณเดินทำไมคุณเดินหนีผมทำไมคุณหนีความจริงกันใช่ไหมประเทศไทยบ้านนี้เมืองนี้มีคือมีแปรรัฐมนตรีเขาบริหารมากมายขนาดไหนคุณสร้างงานใช่ไหม คุณก็เหมือนกัน คุณมานั่งทำอะไรคาราคาซังดึกแล้วทำไมไม่ไปหลับไปนอนลูกเมียของคุณอยู่กินอยู่ยังไง มันเลิกได้แล้ว พนักงานเสิร์ฟ ไปยืนทำห้อยทำไมอยู่ที่นั่น ทำไมไม่เก็บโต๊ะเก็บเรือให้เรียบร้อยซะ
ท่านครับ
ทำไม
พนักงานเสิร์ฟรอฟังหมอลำจากท่านครับ
เราฟังหมอลำ
ครับผม
งั้นผมไม่คันลาคาซังผมจะลำให้ฟัง ฟังครับท่าน บอดฉลาดน้อยส่งเสริมกับลูกรถเพชรทองไทยฟังรวบกันเลย 3 คนชอบพอท่าน
โอ้โห ขอให้พนักงานเสิร์ฟของเราตบมือดังๆนะครับแล้วก็เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ไปตามอัธยาศัย
ขอบคุณครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะ
ขอขอบคุณมากเสียงตบมือ เสียงว่าแวพ่อปานฟะ
เดี๋ยวค่อยวอแวร์ครับ มาที่ยืน มานั่งหน้าหน่อย มารวมๆกันมารวมๆกัน
กรุณาย้ายไข่มานั่งข้างหน้ากัน
เออ เดินมานั่งข้างหน้า
เดินมานั่งข้างหน้ากัน
อ่ะ
เอ้า
ศูนย์
ยังว่าแวพ่อปานป่ากะร้องแป้งมาโห คนจดจันกันตัวบ้านหมดสิ้นบ่อีนัง ยุกเอ้ยยุกมาจากการเลือกตั้งบ้านเมืองนางนอนสงบ จากสนามเด้อการหลวบเปลี่ยนเป็นสนาม ขาม คุณพ่อตาที่ใจไล่ไก่ลูกเป็น สินค้าออกบอกสีปืนรถบ่ได้ตะลุดหันขาดขาคลิม เว้าแล้วคุณพ่อยิ้มอย่างอิ่มในอุราง นะเวทนาเรื่องหัวใจ หวั่นไหว ได้นอน ให้ อันนี้ล่ะนางเอ้ย
ฮะ
อ้าว
เมื่อกี้ลุงโลดเพชรทองชัยครับเอาปอฉลาดน้อยเสริมไปเลย
เอา
เอาท่านครับทำไมท่านร้องเพลงมั่วอย่างนี้ครับ
เนาะ ไม่มั่วหรอกครับจะร้องคนเดียวก็คาราคาซังผมชอบสองควบ
เอาเดี๋ยวผมช่วย
อ่ะ
อ้าว
อันนี้ล่ะนางเอ้ยเอ้ย
ไม่ต้องไม่ต้องเอาผมเดี๋ยวผมทำให้
มันนี่จำเป็นแล้วสิป่าเมียภาคพ่อแม่เฮ้ย ดีมาก อันนี้มันนี่จำเป็นแล้วสิป่าเมียภาคพ่อแม่ขันเท่าแก่พวกพี่น้องอย่าลืมลาผู้กล่าวลำเฮ้ย ถูกต้อง อันนี้แม่ผมเอ๋ยเฮ้ย อันนี้มโนลานางเฮ้ยเยี่ยมมาก อันนี้มโนลานางเฮ้ย บัดซบจริงๆเลย
เดี๋
มโนลานางเนี่ย
ยว
ขอไอ้ฉีมัน
เขาเป็นลูกคู่คุณไปว่าเขาได้ยังไง
ลูกคู่ลืมไป
มันทำไม่ถูกเหรอทำไม่ถูกเหรอ
ทำไม่ถูก
ทานโทษครับ
ทำไม่ถูกไม่ชอบใช่ไหม
ฮะ
ไม่ชอบผมจะได้เปลี่ยนคนใหม่ให้
คนนี้แทนคนนี้แทน
เปลี่ยนใครเอามา
วัยรุ่นอย่างนี้ชอบไหม
ชอบไหม
ชอบมากเลยอยู่ทางขวา
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ทำไหนอีกทีชอบไหมชอบไหมชอบไหม
ชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำหน่อยที่ชอบไหมชอบไหม
48 58 25
โอ้เยอะไปแล้ว
หมอลำหมอลำ
เยอะไป48 25มันตุ่มมังกรเลยอย่ามา อันนี้มโนลานาง มโนลานางลายาอะไรผู้เป็นเพียง สงครามให้เกิดเดือดร้อนเมืองบ้านบ่ซุ่มเย็น ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปด่าเขาทำไมอีกล่ะครับ
มันด่าผมก่อนนี่
แหมคุณนี่ไม่ถูกใจอย่างนี้ใช้ไม่ได้เหรอ ผมเปลี่ยนคนใหม่ให้ไหมครับ
เอาครับ
ประสิทธิ์ประสิทธิ์ประสิทธิ์
โอ้ไอสิทธิ์เหรอ
ประสิทธิ์
ประสิทธิ์ อันนี้แม่พ่อแม่เอ๋ย หยองลูกยีลาไปแล้วสิลาไปเมืองก่อนนาง อันนี้ล่ะนางเอ๋ย กับเด็กเสือพามพร้อมศิลาทานคู่สู่คน
โอ้โห
เดี๋ยว แล้วท่านจะหัวเราะทำไมเล่า
เอาหัวเราะตามมัน
อ๋องี้ใช้ไม่ได้เหรอครับ
ใช้ไม่ได้ครับมีคนใหม่
มีคนสุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่ชอบผมก็ไม่รู้จะว่าไงละ
ใครครับ
ขแมครับ
แล้วบัดนี้ล่ะ
เขาร้อง
เขาร้องคุณตาม คุณร้องมึงตาม มันยังไงกันวะ
ผมร้องผมร้อง
ผมร้องแล้วก็คุณตาม
เอาตรงไหนเอาตรงไหน
เอาตรงที่มัน
อะไรกัน
ยัง อ๋อ นี่ก็บ้า
อันนี้ล่ะนางเอ้ย
เสดย
เหลือมานี่แม่พ่อเอ้ย
เมียนเต้เมียนเต้
ห่วยบักฮานี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปว่าเขาทำไมอีกแล้ว
มันเมียนเต้ผมก่อนนะพี่
เมียนเต้หมายความว่าดีมาก
ดีมาก
คุณต้องตามเขา
ประธานโทษผมแปลเขมรไม่เป็น เหลือมานี่ล่ะนางเอ้ย
อืม
มันนี่จำไปแล้วสิลาไล่ทวกถูกทานทั้งเพลงเสือพามพร้อมกับตันนั้นสิกล่าวลาม
อืม อืม เฮ้ย
นี่เอา
ละม้วนนี้เราเอาคงจะเอาไว้กันแค่นี้ดีกว่า
เพราะดึกแล้วดึกแล้ว
ครับเพราะว่ามันดึกแล้ววันนี้เราก็ทำการบันทึกเทปกันที่นี่เป็นคณะสุดท้ายนะครับ
กรุงธนคอมเพล็กซ์
ครับสำหรับวันนี้คือพวกเราการแสดงทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมองพวกเราเป็นตลกเถอะครับอย่าคิดว่าเราเป็นตลกคิดซะว่าเราเป็นลูกเป็นหลานมาทะลึ่งตึงตังให้ท่านชมกันกันแล้วกัน
บางท่านเนี่ยเปิดชมอยู่ทางบ้านก็อย่าไปคิดอะไรกันมาก
อย่าไปคิดอะไรมากมองพวกเราเป็นตลกแล้วท่านสบายใจเราไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนอกจากจะทำให้ท่านหัวเราะกันเท่านั้น
ครับ
สำหรับวันนี้วาจาใดไม่สุภาพต้องกราบขออภัยนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับทีมงานของเราหน้าตาน่ารักเป็นตลกหน้าตาดีฮะหยอง
มีใครบ้าง
หยองลูกหยีแคะนครหลวงครับ
ครับ
ยาวยะโส สิทธิ์สิงโตฮะ
วิทยาดอง
วิทยาดองครับ
เขมรกันทรักครับ
และ
ผมครับเงินฟ้า
อาหยอง
ฝากไว้ด้วยฝากไว้ในอุ้งเท้าของท่านด้วย
อุ้งใจ
อุ้งใจเขา
หยองครับถ้าเกิดว่าจะติดต่อพวกเราไปเล่นงานนอกงาน
เราต้องบอกเบอร์โทรเพราะเราไม่เคยบอกเลยมีแม่ เราไม่เคยบอกเบอร์โทรเลยนะแต่เขาโทรศัพท์มาต่อว่าเราประจำเลย
แต่ว่าไง
เอ๊ะเขารู้เบอร์โทรเราได้ไงวะ
เอางี้เบอร์โทรช้าๆบอกเขาชัดถ้าติดต่อไปต่างจังหวัดกับอาหยองหลูยีก็ 40501 นะครับ
01
405 7027
หรือ 016535408 เลขท้ายสวยสวยฮะ08
นี่ไม่ใช่หวยหรือว่าติดต่อที่บ้านโดยตรง
ฮะที่บ้านไม่ให้ดีกว่าฮะเดี๋ยวผม
ไม่เผื่อเรา
ไม่มีใครอยู่บ้านนะ
หรือ
ผมไม่มีเมียผมคนโสดครับ ผม
ไม่มีใครอยู่บ้านใช่ไหม
เดี๋ยวผม
ถ้าสองเบอร์ไม่ติดโดยตรงมาหาผมนะครับ
เบอร์อะไรครับ
1144015789
โดนตัดไป2 ปีกว่าแล้วครับ 11ไอ้เหี้ยเพจยังโดนตัด
019297174 วิทยาดองครับ
1144
อะไร
584990ครับ
โอ้โห
ครับสำหรับวันนี้เราคิดว่าท่านคงจะมีความสุขแล้วก็ม้วนหน้าเราคงจะได้พบกันอีก
ทุกท่านจงมีความสุขกันมากๆขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกรักษาท่านด้วยนะครับขอให้ท่านจงมีความสุข
จากทีมงานไอหยองลูกหยีพร้อมด้วยชาวคณะ
ครับ กรุงทนคอมเพล็กซ์สวัสดีครับ